จ้ามาตามคำเรียกร้องจ้าพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้จักวิธีเก็บรักษาจ้าเฮ็ดจั่งซี้แล้วเก็บไว้จั่งใดว่าซั่นพี่น้อง เก็บไว้ในครัวก็ได้จ้า <laughs> เฮ็ดจั่งซี้แล้วเก็บไว้ข้างพาข้าวก็ได้จ้าตั้งไว้ข้างพาข้าวเทิงโต๊ะกับข้าวเลยจ้าเวลาเราอยากเราก็เก็บกินเลยพี่น้องถ้ามีเวลาก็เอาออกเพิ่นออกมาใส่แดดเด้อจ้าเด้อจักมื้อละสองสามชั่วโมงพอให้เพิ่นได้สังเคราะห์แสงเด้อจ้าเด้อเอาไว้ไสเพิ่นก็บ่ตายพี่น้องเอาไว้ไสเพิ่นก็อยู่ได้จ้าตั้งไว้ข้างพาข้าวนั่นล่ะจ้าสิได้เก็บกินง่ายๆพี่น้อง เขาจั่งเอิ้นว่าผักสวนครัวนะจ้าเนาะ <laughs> ผักสวนครัวอีหลีอีหลอเด้อจ้าเด้อเฮ็ดแบบนี้เก็บง่ายรักษาง่ายสำบายจ้ามดแมลงก็ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมดแมลงก็สิบ่ได้เจาะได้กินเนาะจ้าเนาะอยู่ได้โดนจ้าอยู่ได้โดน เติมปุ๋ยให้เขาหรือว่าถ้าบ่อยากใส่เคมีถ้าบ่อยากเปลืองปุ๋ย เอ บี บ่อยากใส่เคมีก็เฮ็ดน้ำหมักเด้อจ้าเด้อน้ำหมักขี้งัวก็ได้เอาหยอดลงจักนิดนึงพอให้เขามีสารอาหารกินเนาะจ้าเนาะ